สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุพนิชนิวาสวงศ์รองผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยค่ะซึ่งวันนี้คุณหมอก็จะมาพูดถึงความสำคัญของการบริจาคอวัยวะนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่รอการรักษาค่ะ ในส่วนของการบริจาคอวัยวะค่ะมีความสำคัญแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องการส่วนใดบ้างหรือว่าทั้งหมดของร่างกายเลยคะคุณหมอคะ
การบริจาคอวัยวะเนี่ย เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า อวัยวะที่นำไปปลูกถ่ายได้นะฮะ <coughs> มีหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ไตเนี่ยเราคุ้นเคยมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตับหัวใจนะครับ ปอด แล้วก็คนที่อาจจะคุ้นเคยน้อยหน่อยนะครับ ก็มีตับอ่อน เช่นคนไข้เป็นเบาหวานประเภทที่1นะครับ แล้วก็เมื่อเร็วนี้ประเทศไทยก็มีการปลูกถ่ายลำไส้เล็กด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอวัยวะที่สามารถที่จะบริจาคไปปลูกถ่ายได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยการบริจาคปลูกถ่ายเนี่ยอวัยวะมาจาก2แหล่งนะครับ อันที่1มาจากญาติ ที่มีชีวิตด้วยกันนะครับ หรือเป็นสามีภรรยากันนะครับ ที่จะบริจาคให้กันได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อวัยวะที่เราได้กันเนี่ยก็มาจากคนที่เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในบ้านเราเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเสียชีวิตจากสมองตายนะครับ ซึ่งทางการแพทย์เนี่ยเราถือว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถบริจาคอวัยวะได้ทุกชนิดนะครับ ที่สามารถนำไปปลูกถ่ายได้แต่ก็แบบว่า
ค่ะ
คนรับเนี่ย จะมีคนรับอวัยวะอันนั้นไหมนะครับ เช่นต้องดูหลายอย่างกรุ๊ปเลือด ขนาดของตัวของคนให้คนรับเข้ากันได้ไหม หรือว่าเนื้อเยื่อเข้ากันได้ไหม รวมทั้งอวัยวะของคนบริจาคเนี่ยมันทำงานดีหรือเปล่า เพราะว่าบางอวัยวะอาจจะทำงานได้ดี แต่อีกอวัยวะหนึ่งทำงานได้ไม่ดี นะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าผู้บริจาคที่เสียชีวิต ก็สามารถบริจาคได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะคุณหมอคะที่คุณหมอได้พูดมาทั้งหมดเนี้ยค่ะตอนนี้มีคนรอที่จะรับบริจาคเยอะไหมคะคุณหมอคะ
ครับ ตัวเลขเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย คนรออยู่ 6,634 คนนะฮะ
อืม
ในขณะเรามีผู้ที่บริจาคอวัยวะได้นะครับ เป็นผู้เสียชีวิตจริงๆที่บริจาคอวัยวะได้เนี่ย 446 คนนะครับ
ค่ะ
446 คนเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ที่เราเคยมีมาเลยทีเดียวนะครับ เราไม่เคย
ค่ะ
แตะตัวเลข 400 มาก่อน ส่วนใหญ่ก็อยู่ 300 ต้นๆ ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ แต่ปีที่ผ่านถือว่ามาก
ค่ะ
แต่ยังไงก็ ไม่พออยู่ดีครับ เพราะว่าคนรอเนี่ยต้อง 6,000 กว่าคน
คุณสมบัติผู้ที่อยากจะบริจาคเนี่ยค่ะจะต้องเป็นยังไงคะสภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุเท่าไหร่ ค่ะ
คืออวัยวะที่จะนำไปปลูกถ่ายได้เนี่ยก็ต้องทำงานได้นะครับเมื่อเอาไปปลูกถ่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันที่สองก็คือว่าจะต้องปราศจากหรือปลอดโรคที่จะนำ
ค่ะ ค่ะ
จากคนบริจาคไปสู่คนรับนะครับ ไอ้ที่เรากลัวก็มี2โรค
ค่ะ
ก็คือมะเร็งนะครับกับโรคติดเชื้อนะครับซึ่งเราจะมีการตรวจคัดกรองนะครับ ว่าผู้บริจาคเนี่ย ไม่มีเรื่องของมะเร็งหรือการติดเชื้อแต่ว่าเราจะใช้วิธี อย่างเช่นเรื่องของซักประวัติตรวจร่างกายนะครับทำการตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ที่จำเป็นนะครับเพื่อแยกเอาโรคพวกนี้ออกไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการตรวจไอ้โรคติดเชื้อที่สำคัญที่เรากลัวกันบ่อยๆก็คือไอ้ HIV นะครับตับอักเสบ B ตับอักเสบ C พวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วการตรวจปัจจุบันเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ เราตรวจไปถึงระดับ เขาเรียกว่า nucleic acid นะครับ DNA หรือ RNA นู่นนะครับก็ทำให้ช่วงเวลาเขาเรียกว่า window period หรือช่วงคนไข้ไปได้รับเชื้อมาจนกระทั่ง ตรวจแล้วมันเป็นบวกเนี่ยจากสมัยก่อนอาจจะต้องรอการเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยแต่สมัยนี้ช่วง ระยะเวลาที่เรียกว่าเป็น window period เนี่ยใช้เทสอันใหม่เนี่ยมันจะสั้นลงมากนะครับ ก็ทำให้ความปลอดภัยเนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับ ส่วนการดูว่าอวัยวะนี่มันทำงานดีไหมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ดูเรื่องของ การตรวจ ทางห้องปฏิบัติการเป็นสำคัญนะครับตรวจเลือดค่าแลบอะไรต่างๆว่าใช้ได้ไหมนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะยังมีความเชื่อว่าการบริจาคอวัยวะเนี่ย เกิดชาติหน้าไปแล้วจะไม่ครบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคุณหมอมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ยังมีคนเชื่อแบบนี้เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องทำความเข้าใจนะฮะคนที่นับถือศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเรื่องภพเรื่องชาติ
ค่ะ
ซึ่งที่จริงแล้วพุทธศาสนาทางแก่นแท้สอนให้คนเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเช่นสอนว่าทำความดี นะครับก็จะได้ผลดีตอบแทนนะครับถ้าทำสิ่งดีก็ได้สิ่งไม่ดีตอบแทนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักทั่วๆไป ยังเชื่อว่าถ้าเราบริจาคอวัยวะเนี่ยมันเป็นการ ไปให้คนอื่นเหมือนการทำทานทำบุญทำทาน
ค่ะ
แล้วเป็นการที่ไปช่วยต่อชีวิตของคนด้วย เพราะนั้นมันเป็นสิ่งถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐสิ่งที่ดีงามที่ต้องทำ
ค่ะ
แล้วเราตายไปแล้วเราจะเอาร่างเราไว้ทำไมเดี๋ยวมันก็ เน่าเปื่อยผุพังเน่าเหม็นไม่มีใครอยากจะมองหรอก ญาติเราก็เอาไปเราไปเผานั่นแหละ นะครับเพราะนั้นมันจะไปเก็บไว้ทำไมก็เอาไปบริจาคให้คนอื่น
ค่ะ
มันก็น่าจะสมเหตุสมผลกว่านะครับ หลายคนมาทำผ่าตัดนะฮะ ไม่เคยถามว่าถ้าตัด อวัยวะของเขาออกไปแล้วเป็นโรคแล้วชาติหน้าเขาจะมีอวัยวะนั้นเหลืออยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่เคยมีใครข้องใจเลยก่อนผ่าตัด
ค่ะ
เป็นมะเร็งให้ช่วยตัดออกไปซะ ไม่เคยเห็นถามเลยพอจะบริจาคอวัยวะเกิดมีข้อสงสัยขึ้นมาซะแล้ว นะมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะหนึ่งร่างเนี่ยค่ะที่คุณหมอบอกว่ามีทั้งตับมีทั้งไตที่สามารถที่จะบริจาคได้ สามารถช่วยผู้ป่วยได้ มากถึงขนาดไหนคะคุณหมอคะ
ก็อาจจะได้ถึง 7-8 รายนะครับในผู้บริจาครายหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองนับดูนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเฉพาะอวัยวะนะครับยังไม่นับเนื้อเยื่อ
ค่ะ
หัวใจก็1แล้วนะฮะปอด1นะครับ ตับ1นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าบางทีตับนี่สามารถแบ่งได้นะฮะตับข้างขวา
อืม
ผู้ใหญ่ตับซ้ายไปให้เด็กก็ยังทำได้นะครับเดี๋ยวนับเป็น1ไตเนี่ยมี2ข้างก็ได้2ไตนะฮะก็เป็นเท่าไหร่4
ค่ะ
5แล้วนะครับ
ค่ะ
เฉพาะอวัยวะถ้าตับอ่อนได้อีกอันหนึ่งเป็น6นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดได้ดวงตาดวงตานี่ใส่ข้างเดียวพอนะฮะ7 8โอ้ ที่จริงยังมีอย่างอื่นอีกนะครับผิวหนังก็บริจาคได้นะครับ ไม่ทราบเกิดได้
อืม
หนังเนี่ยเอาไปช่วยคนที่ไฟไหม้น้ำร้อนลวกที่มีบริเวณกว้างเนี่ยช่วยชีวิตได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กระดูกเส้นเอ็นยังเอาไปใช้ได้อีกนะครับเพราะนั้นเยอะแยะไปหมดครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะอย่างนี้เราบริจาคทั้งร่างเลยได้ไหมคะ หมายถึงแบบมอบร่างให้ไปเลย
ได้ครับแต่ว่าเราก็ใช้คำว่าบริจาคอวัยวะ เพราะว่าถ้าเราพูดว่าบริจาคร่างกายเนี่ย
อืม
มันก็จะไปเข้าใจสับสนกับคำว่า บริจาคร่างกายเพื่อไปเป็นอาจารย์ใหญ่
อ๋อนั้นคนละแบบกันใช่ไหมคะคุณหมอ
นะฮะ อันนั้นแบบอีกแบบหนึ่งอันนั้นเป็นเสียชีวิตจากหัวใจหยุดเต้น เสียชีวิตที่บ้านก็ได้ นะครับเสียชีวิตหลายชั่วโมงแล้วก็ยังบริจาคได้นะครับไม่ได้มีข้อขัดข้องเรื่อง
ค่ะ
อะไรบางอย่างเหมือนกับอวัยวะเนี่ยอวัยวะล้มเหลวก็บริจาคได้ของอวัยวะนี่มีข้อจำกัดเยอะ นะครับ
ค่ะ
ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยต้องเป็นลักษณะสมองตายแต่ว่าทำงานได้ดีไม่มีโรคที่ถ่ายทอดลงไปอะไรเงี้ยนะครับ นั่นก็มีข้อจำกัดเยอะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะบริจาคทั้งคู่เลยเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายแบบไหนพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดตายแบบทั่วๆไปเนี่ยก็เอาร่างกายไปเป็นอาจารย์ใหญ่ถ้าเราเกิดตายแบบสมองตายว่าใช้ได้ก็ไปเอาอวัยวะเราเนี่ยไปช่วยชีวิตคนอื่นต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้นี่ต้อง ต้องอายุเท่าไหร่ขึ้นไปคะต้องบอกคนที่บ้านไว้ไหมคะคุณหมอ
ควรจะต้องบอกคนที่บ้านนะเพราะว่าตอนนั้นเราตายไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอเขาจะต้องก่อนจะผ่าตัดอวัยวะออกเนี่ยเขาต้องไปให้ญาติเราเซ็นก่อนนะ เซ็นยินยอม
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดญาติ ผ่าตัดไม่ได้นะหรือถ้าเกิด
อืม
เขาไม่เคยได้รับ ไม่รู้มาก่อนเนี่ยอาจจะไม่ยอมนะครับเพราะฉะนั้นพอเรา แสดงความจำนงบริจาคไว้แล้วเนี่ยก็ขอให้ช่วย บอกญาติใกล้ชิดไว้ด้วยว่า ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยก็ช่วยเซ็นยินยอมด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องเมื่อกี้ถามเรื่องอายุใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอายุน้อยเป็นเด็กนะครับส่วนใหญ่คือเด็กนี่ก็อยู่กับพ่อแม่แหละนะครับเราก็เลยไม่อยากให้มีปัญหากับพ่อแม่ว่าง่ายๆครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพ่อแม่เขายินยอมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามของการแสดงความจำนงบริจาคนะครับได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นคนสูงอายุล่ะ นะครับอันนี้ คนถามกันเยอะคือคนสูงอายุนี่ใจบุญเขาก็ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้วเขาก็รู้แล้ว นะครับ
ค่ะ
เขาอยากจะบริจาคแต่คุณหมอเองเนี่ยไม่เอาเขาบอกอวัยวะของคุณลุงคุณป้าทั้งหลายเนี่ยเสื่อมแล้วบ้างอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอายุมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ ในแง่ของอวัยวะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
หัวใจใช้ไม่ได้แต่ตับอาจจะใช้ได้นะครับ
อื ม
ไตข้างหนึ่งเอาไปใส่ให้คนไข้คนหนึ่งอาจจะไม่ได้แต่เอาสองข้าง ไปด้วยกันไปให้กับคนที่สูงอายุด้วยกัน อันนี้ก็ยัง
อืม
นะครับแล้วถึงแม้อวัยวะใช้ไม่ได้เลยสักอวัยวะหนึ่งเนื้อเยื่อก็อาจจะยังใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าคิดว่าอยากจะบริจาค ผมก็คิดว่าบริจาคไปเถอะ นะครับอย่าไม่ต้องไปกังวลมากเรื่องแบบนั้นนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอได้ฝากถึงประชาชนทั่วไปค่ะที่ ต้องการจะ บริจาคอวัยวะหรือกำลังคิดพิจารณาอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะคุณหมอ
ครับก็คือเราก็อยากจะให้มีคนที่แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะมากๆนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ 1,646,000 คนนะครับที่มีบัตรบริจาคอวัยวะนะครับ
ค่ะ
คิดเป็นเท่ากับประมาณ 2.5% ของประชากร ซึ่งจึงถือว่าน้อยมากนะครับประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาตัวเลขเป็น 40-60% ของประชากรเนี่ยแสดงความจำนงนะครับ เหตุผลก็คือว่า ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องไปแล้วนะครับเราก็เท่ากับเราผลักภาระไปให้ญาติถ้าเราแสดงความจำนงไว้ตอนนี้นะครับญาติก็จะรู้เจตจำนงของเราและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อวัยวะของ การปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยต้องมีอวัยวะมาให้ปลูกถ่ายนะครับถ้าไม่มีก็ทำไม่ได้ แล้วก็โรคที่จะเป็นอวัยวะเสื่อมเนี่ยมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะว่ามันกลายเป็นสังคมสูงอายุ ไอ้เรื่องของอุบัติเหตุอะไรเนี่ยมันน้อยลงคนไข้ก็จะอายุยืนก็กลายเป็นเบาหวานความดันหัวใจ
ค่ะ
คือลงเอยแล้วก็อวัยวะเสื่อมต้องมาปลูกถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการ บริจาคอวัยวะการปลูกถ่ายอวัยวะนี่เป็นสิ่งจำเป็นนะครับแล้วไม่สามารถไปหาซื้ออวัยวะได้ไม่สามารถทำเทียมได้ไปเอาจากสัตว์ก็ไม่ได้มาจากคนด้วยกันเท่านั้นครับ
ที่คุณหมอได้มาให้ความรู้นะคะกับเรื่องของการ รับบริจาคอวัยวะนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอค่ะที่ให้เกียรติกับทางสำนักข่าวไทยค่ะ ค่ะ